สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับคลิปห้ามตกใจนะครับ วันนี้อยู่คลิปห้ามตกใจนะครับแป๊บหนึงครับ จบคลิปยังวะ เฮียคลิปยาวด้วย ตั้งหนึ่งนาที เล่นได้ไหม
คลิปแรกนะครับจากน้องละมนนิกพอลหนูส่งครั้งแรกค่ะ
ใช่นะครับผู้ฟังพัง
ขอนะคะ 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 ได้เลยครับผม เท่าที่ดูจากปกเนี่ยเป็นรถครับ จะมีอะไรแบบมาแห่ๆให้กูตกใจปะเนี่ย อะไรวะ อะไรอ่ะ อ่าไม่มีคนขับ คนขับแอบเหรอ อ๋ออ๋อมันไม่ไม่ไม่ใช่ผีนะครับทุกคน รถเสียครับ แล้วก็มีรถมาลากแค่นั้นครับ เออแล้ว <laughs> พี่ว่าพี่ขอคลิปเคลียร์นะ ขอคลิปที่น่ากลัวน่ากลัวหน่อย อันนี้รถเกิดอุบัติเหตุแล้วน่ากลัวตรงไหนครับ คลิปต่อไปครับ จากน้องตัวอะไรอ่ะ คือการคิดชื่อ Facebook น้องนี่แบบ create มาก ผมดูจากชื่อ Facebook นะเขาน่าจะเป็นคนคิดนอกกรอบครับ เป็นคนที่แบบ ความคิดสร้างสรรค์มาก ลองดูดีๆนะครับพี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอ้ย อะไรอ่ะ อ๋ออ๋อเมาเมาเมาผมครับทุกคน ขอคลิปผีนะครับ ไม่ใช่เป็ดจะไม่ขำ ทุกคนก็จะผิดอะไรกันหรือเปล่า ไม่ใช่ทุกคนหรอก ไอคนเลิกคลิปด้วย เดี๋ยวกูจะหักเงินเดือนมึงไงแม่ย้อย คลิปต่อไปครับ จากน้องโพนี่สวรรค์ไซยาเซนไซยาเซนอ่านอ่านผีพี่ขอโทษนะครับ เกิดขึ้นที่เวียดนามครับ เป็นเรื่องจริงครับ โอ้ย ผีเวียดนามเหรอแล้วแล้วเราเราจะฟังรู้เรื่องเปล่า มีมาดะเคียวหัวทรงเซมกาขอโทษนะครับ ผมอ่านภาษาเวียดนามไม่ออก ไปดูคลิปกัน
Bơi ngược, bơi bơi ngược đi Tuấn Anh.
จัดฉากหรือเปล่า
Kéo lên, kéo lên, kéo lên đây.
จัดฉากกูรู้
Bơi, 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 vô bơi nhanh lên, bơi, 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 bơi.
ขอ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 จัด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 
Ngược, bơi, bơi, ngược đi tiếng Anh.
จะดูมือ ไม่เห็นไหมทุกคนเห็นมือปะมีมือมาจับจริงๆเว้ยแต่ห้าสิบห้าสิบอันนี้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปต่อไปครับจากน้องวิลาพัฒน์แซ่พันนะครับดูหน่อยเถอะครับพี่เป็ดส่งครั้งแรกยี่สิบห้าวิเลยเหรอวะผมไม่ค่อยชอบดูคลิปผีนานๆคือผมไม่รู้ว่ามันจะแห่ตอนไหนไง ชัวร์ อุ้ย เขาทำไงวะ เอฟเฟกต์กูไม่กลัวหรอกไฟ เฮ้ย
<laughs> No, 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 no.
จัดฉาก จัดฉาก จัดฉากครับ
<laughs>
ใครไปกลัว เฮ้ยอะไรวะ เหมือนคนคานอะ มันคืออะไรวะมันเหมือนคนคานไม่ก็แบบหมาวิ่งอะผมเห็นแบบนั้นอะ คนใส่ชุดดำๆเหรอแต่มันทำไมมันจางๆวะ ผมผม
No, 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 no. <laughs>
ไม่ดูอะไรเงี้ยกลัวคนนี้กลัวจริง
Ah, look at the top of his head. <laughs> Look at his lips.
จะหลอนเลยแม่ย้อยคลิปต่อไปครับจากน้องน้ำฝนพรปัญญานะครับครั้งแรกค่ะคลิปผีจากกล้องวงจรปิดน่ากลัวสุดๆทำไมคลิปผีทุกคลิปที่แบบถ่ายมามันไม่ค่อยชัดต้องแบบเป็นกล้องแบบเบลอๆทำไมเขาไม่เอากล้องแบบ โฟร์ เค มาถ่ายมั่งผมไม่เข้าใจโอ้โหคลิปหนึ่งนาทีสัตว์ โอ้โหมีใส่ซาวให้กูด้วย แล้วหนึ่งนาที ทุกคนผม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 ได้ยินเสียงจริงเลยแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นเป็นข้างห้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมผมสาบานเลยนะ อ๋อเป็นวิญญาณเหรอ สไลด์คลิปนานเลยนะจบสักทีเถอะมึงจบดิ มีซูมด้วย อ๋อเป็นวิญญาณครับทุกคนเป็นแบบเป็นแบบคล้ายๆคนห่มผ้าแล้วก็แบบ หน้าแบบโอ้ไปอ่ะ สัตว์จะลุกมานะ อ่ะโอเคครับทุกคนต่อไปเป็นคลิปสุดท้ายครับจากน้องออายตันเนาะกล้องวงจรจับภาพผีญี่ปุ่นน่ากลัวมาก ผมไม่ค่อยชอบภาพนี้เลยจริง ไม่ค่อยชอบ เฮ้ยอะไรอะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกอกลับกอกลับดูนี้นะ ประตูประ เหมือนประตูเปิดหรือปิดเองสักอย่างเนี่ยแหละ โรคจิตว่ากูกูจะดูไปเพื่ออะไรวะกูไม่เข้าใจ
วิตามินซี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผิวใส ฉ่ำเด้งใน เจ็ด วัน นีเวีย ซี แอน อี ลองเลย
เฮ้ย เฮ้ย
お分かりいただけただろうか。
อ๋อนี่ประตูเปิดเอง ผมขออีกรอบหนึ่ง ผมว่าจับผิด ไอประตูเนี่ย อาจจะมีคนถีบก็ได้ คือตรงเนี้ยผมกำลังคิดอยู่ว่าเห็นตรงนี้ไหมมันเป็นหน้าต่างอาจจะมีคนแบบผลักผลักผลักอะไรเงี้ยแต่แต่แต่แบบผมผมผมสงสัยอย่างหนึ่งคือเข้าใจว่ามันมันเป็นตู้ล็อกเกอร์เหล็กอะคือแบบมันไปข้างหน้ามันมันมันน่าจะหล่นเข้าใจปะมันไม่มีทางแบบโยกโยกอะแต่แต่ผมผมก็ไม่ชัวร์นะ เนี่ยมันดูแบบ เขาจะดึงกลับยังไงมันต้องใช้สองมืออย่างเงี้ย เอกสารเนี่ยแบบ เอกสารใช้ได้ก็ได้มั้งแต่ว่าอันเนี้ยผมผมคาใจไอ้ป้ายตรงนี้เว้ย คือเห็นป่ะทุกทุกคนดูดูดูแบบนี่นะทุกคนดูดูแบบไอ้ป้ายป่ะมันกระเด็นอะ เห็นป่ะมันเหวี่ยงขึ้นเว้ยมันไม่ใช่แบบสมมติสมมติถ้าเกิดไอ้นี่ไอ้นี่เป็นไอ้นี่ใช่ป่ะอันนี้เป็นเป็นป้ายนะถ้าผมดึงอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาอย่างนี้ใช่ป่ะแต่นี่มันแบบมันช้อนขึ้นอะผมผมไม่ชัวร์นะเนี่ยผมกำลังวิเคราะห์ครับคือผมเป็นคนแบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ผมคาใจป้ายอันเดียวเนี่ย ลองย้อน slow motion ดิ เห็นป่ะมันแบบมันม้วนขึ้นอะแบบกูไม่รู้ไปคิดเอาเองว่าอะไรหรือไม่อะไรกูไม่รู้โลกไปหมดแล้วตอนนี้ไอ้แม่ย้อยอ่ะโอเคครับผมทุกคนก็หลังจากที่ผมได้ดูคลิปหลายๆคลิปไปเนี่ยผมก็มานั่งคิดครับว่ากูดูไปเพื่ออะไรกูดูไปทำไม
เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ลืมใส่ไมค์นะครับบ๊ายบายครับ